สวัสดีครับ พบกับผมเล็กกิติพงศ์กับช่วงวาทะลูบหลังนะครับ วันนี้ผมจะมาเอาใจแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยการพังทีมทั้งหมดโละทีมทั้งหมดเพื่อที่จะมาฟูลทีมแมนยูนะครับแมนยูผมก็ได้ชุดนี้นะครับ แล้วแผนที่เล่นก็คือ 4-1-2-1-2 กับแผน 4-2-4 นะครับ ก็คือแผนนี้ ผมจะมาพูดไปทีละแผนแล้วก็ทีละคนแล้วก็ข้อดีข้อเสียก่อนนะ ว่าสำหรับใครที่อยากจะทำฟูลแมนยูอะไรเงี้ยมันคุ้มไหม มันคุณค่าแก่การฟูลทีมแก่การทำทีมหรือเปล่า คือผมบอกอย่างนี้ก่อนว่า ถ้าใครที่จะเล่นเพื่อเอาชัยชนะ เอา rank เล่นเพื่อเก็บ rank แรงล้านแรงอะไรเงี้ยจะให้เล่นสบายๆ คือตัวนักเตะมีความสำคัญมากในการที่จะพาเราขึ้นแรงล้าน แต่ถ้าเซตชุดเนี้ยมันสามารถขึ้นล้านได้ไหม ก็อาจจะขึ้นได้ แต่คุณก็ต้องมีฝีมือในระดับหนึ่งนะครับ ผมจะมาไล่ไปเลยแต่ตัวกองหน้า กองหน้าจริงๆผมใช้คันโตนาคู่กับโอเว่นนะครับ โอเว่นก็คือจะเป็นตัวนี้เลย มาใหม่ล่าสุดเลยครับ ป้ายแดงเลยครับ ไมเคิลโอเว่นตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด stat ก็โหดนะครับ 9 หลอด 2 เท้า skill move 4 ดาว แต่ผมบอกเลยว่าโคตรกาก โอเว่นมีแค่ความเร็วเท่านั้น นอกนั้นไม่มีอะไรเลย ยิงก็พอได้นิดๆหน่อยๆ ซึ่งเทียบกับคันโตนา40 50 ล้านเนี่ยผมว่าสู้คันโตนาไม่ได้อะคันโตนาก็ยังเป็นตัว bug อยู่ กองหน้านะครับ ผมใช้โอเว่นซึ่งไม่ work ใช้แล้วไม่ work มากๆ วันนี้ตลอยผมว่าเล่นเท่ากันเลยกับโอเว่นผมก็เลยขายโอเว่นไปทำทีมใหม่ละ ส่วนคันโตนาเล่นได้ 9 เต็ม 10 10 เต็ม 10 อยู่นะครับ มีคันโตนาที่พอเล่นได้ ส่วน CAM บูโน่เฟอร์นันเดสก็ไม่เท่าไหร่ครับ ไม่สุด แต่ถ้าจะเทียบตัว meta ของเกมในปัจจุบันอะซีดงซีดานอะไรเงี้ย100 กว่าล้านอะเล่นดีกว่าเยอะ คมกว่าเร็วกว่าเข้าแท็กบังบอลอะไรดีกว่าบูโน่ก็มีแค่ความเร็วนิดๆหน่อยๆคล่องตัวนิดๆหน่อยๆบังบอลไม่ก็ได้จ่ายบอลพอได้อะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่าไม่สุดมากๆเลย แต่ว่าก็น่าจะดีที่สุดใน CAM ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ส่วนตัวอื่น หรือจะเป็นลูนี่หรือจอร์จเบสอะไรเงี้ยก็พอเล่นได้ จอร์จเบสก็มีความคล่อง ลูนี่ก็มีความคมความแข็งอะไรเงี้ย แต่ก็ยังสู้ meta ตัวดีๆของ meta 100M เงี้ยไม่ได้อยู่ดี แต่ถ้าใครจะเล่นแผนนี้ก็สามารถเล่นได้ ถ้าใจคุณมันเป็นแมนยูนะครับ ถ้าใจคุณอ่ะมันเป็นแมนเชสเตอร์เออมันก็เล่นได้หมดอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณเล่นเพื่อกระหายชัยชนะหนีไป หนีไปนะครับ อย่าหาทำส่วนเทพเฟสนะครับ คุณดูราคา 225 ล้าน โคตรกาก ปกติวาทะรูปหลังคือจะมาอวยนักเตะนะ แต่อันเนี้ยคือเทพเฟสอะมีแค่ความเร็วนอกนั้นคือ ไม่มีอะไรครับ นอกจากทรงผมอะผมบอกเลย คือเวลาได้บอลอะก็เร็วคล่อง แต่เวลาที่เป็นเกมรับอะคือเขาบุกมาไล่บอลไม่ค่อยได้ แท็กบอลไม่ค่อยอยู่ ก็คือถ้าในราคานี้อะเฟสตัวหนึ่ง 200M อะไปซื้อกุลลิตกับบัลลักมาเล่นคู่กันจบๆไปเลยครับ ขึ้นล้านสบาย เฟสเนี่ยโคตรกาก กับอีกหนึ่งตัวก็คืออิลิกเซนอิลิกเซนนี่ก็จ่ายบอลพอได้นะฟรีคิกยิงดี ลูกฟรีคิกลูกเปิดมุมเตะมุมอะไรเงี้ยก็ถือว่าได้ แต่อีริกเซนก็คือ 8 หลอด โคตรจะกาก คู่กลางคู่เนี้ยคืออีริกเซนกับเฟสอะเฟส10หลอดนะครับอีริกเซน8หลอด หมดพร้อมกันตลอดเลย 70 ก็คือแดงแป๊เลยเล่นไม่ได้วิ่งไม่ได้ละแล้วก็ส่วนสำรอง CM ก็มีชวายสไตเกอร์นะครับชวายสไตเกอร์ก็ผมว่าอาจจะเล่นดีกว่าทุกๆตัวเลยนะ ดีกว่าเฟสดีกว่าอีริกเซนด้วยซ้ำรอยคีนนี่ก็ไม่ดีเท่าไหร่ ตัวช้าไม่ดีเท่าไหร่ โดยรวมก็คู่กลางที่กาก และมา combo กับคาเซมิโร่ CAM 10 หลอด พลังงานก็พออยู่ไหวแต่ช้ามากๆ CAM เนี่ยคือมีตัวดีๆ เยอะเยอะแยะวิเอล่าหรือเป็นเอสเซียงอะไรเงี้ย แต่คาเซมิโร่คืออาจจะได้ความแข็งนะ แต่บางครั้งเนี่ยลูกเตะมุมลูกอะไรก็ขึ้นไปโขกได้ ขึ้นไปหม่งทำประตูได้ แต่ความเร็วไม่มีเลย พอเป็นเกมรับปุ๊บคาเซมิโร่คือทำให้เกมรับแย่ไปเลย ไม่แน่นปัก ไม่รู้สึกเหมือนว่าคาเซมิโร่เป็น CAM ที่ช่วยรับอะพอนึกภาพออกไหม ถ้าผมเปลี่ยนคาเซมิโร่เป็นวิเอล่าหรือเอสเซียงอะไรเงี้ย เวลาเกมรับอะคือ 2 ตัวนั้นอะมันจะเข้าไปตัดบอลตัดบอลแท็กแท็กแท็กเอาบอลไล่บี้ไล่บี้เอาบอลแต่คาเซมิโร่คือวิ่งตามวิ่งตามเขาแล้วเขาก็ลีนเช็คยิงอะไรเงี้ยมาถึงซ้ายแบ็กซ้ายแบ็กขวาของแมนยูซึ่งหลายๆคนก็รู้ว่าแบ็กซ้ายขวาของแมนยูตอนเนี้ยมันไม่มีมันมีแต่ตัวกากๆอะตัว99ตัว100อย่างเงี้ยดาโลอะไรเงี้ยผมก็เลยหยิบปาร์คจีซองเนี่ยลงมา ก็พอเล่นได้นิดนึงโรลงบองเนี่ยถ้าผมเท่าที่ผมเล่นมานะโรลงบอง CB อ่ะเล่นดี แต่ว่าใน meta ปัจจุบันก็ตัวอันไปแล้วอ่ะ116 117 ไปแล้วอ่ะโรลงบอง109อะไรเงี้ยมันก็อาจจะเล่นยากหน่อย วิ่งตามยากหน่อย ส่วนวิดิตกับวารานลูกกลางอากาศก็ไม่ได้เลย ลูกแทงก็ไม่ได้เลย แต่ว่าบางครั้งมันก็เข้าแท็กบอลได้อะชนแรงดิ ชนแล้วบอลหายดิ ก็ถ้าผมตัดเกรดก็6มั้ง6 7อะไรประมาณนี้6 7 เต็ม10โรลบองอาจจะให้ประมาณ 8 ซึ่งแผนแมนยูเซตเนี่ยที่ผมปรับมาไม่ว่าจะเป็นตัวสำรองตัวจริงอะไรเงี้ยเกมรับคือแย่เกมรุกคือดี กองหน้าเล่นได้ดี กองกลางก็ทรงๆนะออกไปทางแย่ เกมรับก็คือแย่เลย ลูกโขก ลูกแทง วิ่งทะลุช่องอะไรเงี้ยผมว่าโดนกินเรียบอะแมนยูชุดนี้ก็คือไม่น่าเล่นอะใครอยากขึ้นแรงล้านก็คือต้องไปหาทีมดีๆอะคืออย่าง CB อะผมใช้เมาดินี่112แค่ตัวหนึ่งอะก็คือเกือบจบเลยนะ เกือบครบเลยนะ คือวิ่งชนวิ่งตามอะไรเงี้ยลูกหม่งอะไรเนี่ยทำได้หมดเลย แต่พอมาเป็นคู่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยโคตรกากคือจะเห็นแต่วาทะรูปหลังเนี่ยอวยอวยอวยนักเตะใช่ไหมอันเนี้ยผมก็คือมาแบบไม่อวยก็คือชำแหละเลยเชือดไปทีละคนทีละคนเลย แต่ใจมันรักไง เออ ส่วนประตูวันเดอร์ซาผมก็ยังให้10เต็ม10นะ ผมว่าจากที่ผมเล่นแรงล้าน meta เก่าๆอ่ะผมก็ยังใช้วันเดอร์ซาปีเนี้ย เซฟยับอะเซฟกระจุยกระจาย ยิ่งกองหลังดีๆโอกาสยิงน้อยๆแล้ววันเดอร์ซาเซฟได้เนี่ยโอ้โหก็คือการันตีชนะเล่นง่ายวันเดอร์ซาเล่นได้1ตัว แล้วก็คันโตน่าเล่นได้1ตัวครับในแผนนี้นะ วิดิตอาจจะเล่นได้นิดหน่อย ถ้าใครใจรักวารานก็อาจจะเล่นได้ดูลองบองอะไรเงี้ยแต่นอกนั้นก็คือผมว่า ไม่น่าเล่นอะถ้าใจรักแมนยูก็เล่นได้ แต่ถ้าคุณจะเก็บชัยชนะปั่นแรงอะไรเงี้ยคือผมว่า รีบหนีไปดีกว่า กับอีกหนึ่งแผนหนึ่งแผนครับ 4-2-4 อาจจะคล้ายๆแผนแมนยู ยุคอเล็กเฟอร์กูสันนะครับ 4-4-4-2 นะอันนี้เป็น 4-2-4 ตัวที่มาใหม่ๆ ในแผนเนี่ยก็คือมหาเทพรัชฟอร์ดนะครับรัชฟอร์ดผมให้ประมาณ 9 เต็ม 10 นะ มีความเร็วเลี้ยงได้ ความแข็งก็อาจจะมีนิดหน่อย ก็ยิงยิงก็พอได้ จาดอนซานโชก็ทรงคล้ายๆรัชฟอร์ดอ่ะก็พอเลี้ยงได้ เลี้ยงได้ยิงยิงไม่ค่อยคมแต่ว่าปั่นคมปั่นคมมากครับจาดอนซานโชแต่ลูกส่งคือแย่จาดอนซานโชลูกส่งลูกเคาะลูก เคาะขึ้นเกมอะไรเงี้ยแย่ แต่กลางคู่นี้ก็คือเละมองแย่งบอลไม่ได้เละยิ่งเป็นแผน 4-2-4 นะครับ ก็คือหลังจะกลับตาลปัตรเป็นเหี้ยเลย แทงเป็นหลุด เปิดมงเป็นเข้าอะไรเงี้ยแบบโอ้โหเล่นยากมาก คือจะเสียบอลง่ายมากๆ จะเสียประตูง่ายมากๆเลยสำหรับแมนยูชุดนี้นะครับ ส่วนไอ้พวกตัวสำรองเนี่ย ตัวสำรองพวกกานาโช เฟอร์ดินานด์ลูนี่ รอยคีน จอร์จเบสอะไรเงี้ย ก็เหมือนนักเตะ ทั่วๆไปอ่ะนักเตะธรรมดาไม่ได้ดีมาก ไม่ได้ติด meta อะไรขนาดนั้น แต่ว่าถ้าใครอยากจะซื้อมาเพื่อเล่นหรือเพื่อความเท่แอคอาร์ตว่าเอ้ย กูเป็นแฟนแมนยูเว้ยเลือดของกูมันเป็นสีแดง อะไรเงี้ยเออมันก็พอเล่นได้แหละ เล่นอีเวนต์อะไรเงี้ยก็พอเล่นได้ เล่น rank ก็พอเล่นได้นิดหน่อย ผมว่าไอแผนแมนยูอะไรเงี้ยจะเล่นให้สนุกอ่ะจะเล่นมีความสุขอ่ะต้องเล่นกับเพื่อนฟูลแมนยูไปเลยเฉียบๆโชว์ทีมแมนยูไปอะไรเงี้ยเล่นกับเพื่อนได้ แต่ว่าถ้าคุณจะปั๊ม rank ให้มันถึง rank ล้าน ล้านเอ็ดล้านสองอะไรอย่างเงี้ยก็ผมว่ามันเล่นยากอะตัวดีๆกว่า ในราคาเนี้ยมีเยอะเลย ก็ประมาณนี้ครับ ก็เป็นการตัดเกรดแมนยูที่ โดยรวมๆแล้วแย่ ผมให้แย่เลย กลางไม่แน่น หลังรั่ว กองหน้าพอเล่นได้นิดหน่อย ผมว่ามีดีแค่กองหน้า แล้วก็ประตู ประตูก็ถึงประตูจะดีแค่ไหนอะถ้าคุณมีแบ็คที่โหลยถ้วย มีแบ็คที่รั่ว แทงทะลุช่องเลี้ยงไปยิงหรือเปิดหม่งอะไรเงี้ยเปิดหม่งก็คือลูกบั๊กของเกมอยู่แล้วก็คือเข้าอ่ะ ไม่ว่าประตูคุณจะเหนียวขนาดไหนอ่ะ แต่ถ้าคุณมีประตูที่พอเล่นได้แต่แบ็คของคุณดีๆอ่ะคือโอกาสยิงมันจะน้อยมันก็จะการันตีชัยชนะให้คุณได้มากขึ้นโดยรวมก็คือแย่ครับก็เดี๋ยวผมจะมีไฮไลท์ไอของการแข่งขันนะครับไม่ใช่ไฮไลท์หรอกก็คือเต็มแมตช์นั่นแหละก็ทุกคนก็อาจจะไปตัดสินใจดูถ้าใครไม่อยากดูก็ตัดคลิปข้ามไปเลยก็ได้ไปดูคลิปอื่นเลยก็ได้เพราะว่าผมให้ดูเพื่อเป็นการตัดสินใจว่าคุณเนี่ยควรจะมาทางนี้ไหมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยคุณอยากจะทำมันไหมหรือคุณอยากจะทำเพื่อความสุข หรือคุณอยากจะทำเพื่อชัยชนะให้คุณถามตัวเองถ้าคุณอยากจะทำเพื่อปั่น rank เล่น rank สูงๆเพื่อแอคก็เอ้ยเหี้ยกูล้างกว่านะอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ไป meta เมต้ง meta กุลลิตซีดานบัลลักเบนซิม่าเวนิซิอุสอะไรเงี้ยมัลดินี่อะไรเงี้ยครับแล้วคุณมีใจรักแมนยูก็คุณอาจจะเล่นได้ แต่ว่าก็ต้องยอมรับสภาพนะครับสำหรับทีมผมไม่ได้ว่า ไม่ดีนะแต่ถ้ามีคนเล่นเก่งๆมากอ่ะก็อาจจะหักลบกันได้ไงถ้าคุณมีฝีมือคุณก็อาจจะเล่นได้เพราะตัวมันก็พอเล่นได้อยู่แล้วก็มีประมาณนี้ครับอย่าลืมฝาก กดติดตามกดไลค์กด แชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแบ่งเป็นนักเตะแต่ละตัวแต่ละตัวเป็นวาทะรูปหลังเหมือนเดิมนะอันนี้ก็ผมก็มาเหมือนมาบ่นอะกับทีมที่ผมเพิ่งพังไป1,000-2,000 ล้านอะไรเงี้ยแล้วมาได้นักเตะที่แบบว่ากระโปกโกลกกลาโคตรหายิงไม่เข้าแบกจะรั่วอะไรเงี้ยผมก็มาเพื่อเป็นแนวทางว่าใครที่จะทำทีมแมนยูอ่ะมันจะดีไหมมันจะโหดแค่ไหนอะไรเงี้ยผมก็ลองให้แล้วผมก็บอกได้เลยกาก หนีไป ก็ประมาณนี้ครับพวกผมอย่าลืมฝากติดตามช่องนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ